นะวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมออกอะไรลูกสองตัวตรงๆเลยนะคะไม่ต้องกลับกันดีกว่ากลับมาใช้ลูกปิงปองลูกเดิมแล้วนะคะเพชรกล้านะเพชรกล้าเพชรกล้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะมา อ่าออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะคะ ลูกแรกลูกเดียวออกมาเลยนะคะเพชรกล้าหวยออกอะไรคะลูก เลขออกอะไรคะลูก ตรงๆแม่นๆเลยนะคะลูกนะออกอะไรจะได้มีค่าขนมค่าสร้างเทวาลัยนะคะพี่ยังขาดค่าสร้างเทวาลัยเกือบเกือบล้านนะคะลูกนะคนถูกกันเขาจะได้โอนตังมาช่วยเราสร้างเทวาลัยให้สวยงามอลังการนะคะลูกนะออกอะไรตรงๆแม่นๆเลยนะคะลูกนะลูกแรกลูกเดียวเลยนะออกอะไรคะวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ออกอะไรคะเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนำโชคให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยยก สีเขียวนะคะ ลูกแรกลูกเดียวนะสีเขียวก็เป็นตัวตระกูลตัว G G ห้าสาม G ห้าสามเหรอลูก อ่า G ห้าสามอ่าเดี๋ยวพี่หมุนลูกที่สองนะคะเผื่อพิษกล้าเห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะลูกนะตรงตรงแม่นๆเลยนะทุกคนรักหนูพี่ทอฝันรักหนูนะพี่เดย์รักหนูนะคะเพชรกล้านะพี่จะหมุนแล้วนะดนจิตดนใจให้พี่หยุดหมุนตามที่ลูกที่หนูเห็นลูกที่หนูให้ด้วยนะคะลูกนะเพชรกล้านะให้ทุกคนถูกหวยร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 วยยกเพจเขาจะได้มีเงินมาสร้างเทวาลัยกับอ่าพี่ทอฝันนะคะจะได้มีเงินมาให้ค่าขนมค่าของเล่นด้วยนะเทวาลัยหนูจะได้ยิ่งใหญ่อลังการใหญ่โตนะคะลูกนะเดี๋ยวจะหมุนปิงปองแล้วนะคะรวยรวยรวยนะลูกที่สองแล้วนะคะลูกออกอะไรคะดนจิตดนใจให้พี่แบงค์หยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในเลขที่หนูเห็นด้วยนะคะลูกนะตรงตรงแม่นๆเลยนะสองตัวตรงๆเลยนะวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะออกเลขอะไรขอท้าวเวสสุวรรณนะคะอ่าประธานพรให้เพชรกล้ามีบุญญาฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ในการให้โชคลาภผู้คนด้วยนะคะ เมื่อวานได้ G ห้าสาม วันนี้ได้สองแปดนะคะ I สองแปด อืม อ่าห้าสามกับสองแปดมันเลขเหมือนเลขคล้ายกันอยู่แล้วนี่ นะหรือมันจะมาห้าแปดนะ อืมนะน่าสนใจนะคะงวดนี้นะคะโอเคนะ ขอให้ตรงๆแม่นๆนะคะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะอย่าลืมฟังให้จบคลิปนะคะเดี๋ยวจะมีสรุปจากทอฝันและพี่เดย์อีกนะคะอ่าซูมเข้ามาเพิ่นเป็นเลขเหมือนเลขคล้ายด้วยกันทั้งสองลูกแปลกดีนะ G ห้าสาม
ครับ
กับ I สองแปด ค่ะ ห้าคล้ายสองแล้วก็สามคล้ายแปด อยู่แล้วเนาะเพิ่นมันมีทั้งห้ามีทั้งสองมีทั้งสามมีทั้งแปดมีสองลูกแปลกดีไหมพี่เดย์ถ้าไม่ใช่การดลใจของน้องให้จะเรียกว่าอะไร
ครับ
นะเพราะห้าก็คล้ายสองอยู่แล้วแล้วก็สามก็คล้ายแปดอยู่แล้วแต่ให้ดูตัว G ข้างบนด้วยเนาะตัว G ก็เหมือนหกเหมือนเก้าใช่ไหมคะอ่ามีมีงวดหนึ่งพี่เดย์ที่น้องให้ G ห้าสามเหมือนกันงวดนั้นออกอะไรรู้ไหมออกศูนย์สามหรือสามศูนย์นั่นแหละเพราะตัว
ครับ อืม
G เนี่ยมันก็เหมือนกลมๆม้วนๆเหมือนเลขศูนย์ได้ด้วยจะเป็นกลมๆม้วนๆหรือเลขหกก็ได้หรือจะกลมๆม้วนๆนะคะเหมือนเลขศูนย์ก็เลยออกศูนย์สามนะคะไม่ออกศูนย์ห้านะออกศูนย์สามจำจำได้ไหมคะ
ครับ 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 ครับ
อ่าอ่าลูกแรกเลยเป็น G สามก็เป็นศูนย์สามหรือหกสามแต่มันไม่ออกหกสามนะคะมันออกศูนย์สามอันนี้ก็ฟังเอาไว้ดูเอาไว้นะคะงวดที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้นะคะอ่าเมื่อต้นต้นปีนี่แหละนะอ่ะก็แคปไปนะคะสองลูกนี้นะถ้าน้องให้ตรงๆก็คงจะเป็นห้าสามสามห้าตรงๆเลย
ครับ
นะคะเออนะหรือใครจะชอบลูกที่สองหรือเอาสองลูกมาผสมกันก็ได้ดังนี้นะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวทอฝันจะโชว์เลขที่ทอฝันถอดได้นะคะว่าอ่าเลขอะไรบ้างนะคะอ่า เหมือนน้องอยากจะให้กลับไปใช้เซตเดิมมากกว่าที่มีตัวภาษาอังกฤษแต่มันก็เลยได้เลขเยอะนะคะแต่ดีกว่าไม่เข้าหรือสักเลขอ่ะเลขที่ทอฝันถอดได้นะคะก็มีทั้งเลขที่ตรงๆกับเลขที่แบบจับคู่กันนะคะลูกแรกกับลูกที่สองอ่ะตามนี้ค่ะ
ครับ ครับ อ่ะวันนี้ได้อะไรเอ่ย ครับ
ห้าสามกับสองแปดกันนี้คือตารางจับคู่ก่อนนะคะอันนี้คือปิงปองที่ได้คือ จี ห้าสาม กับ ไอ สองแปด นะสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดที่สี่สิบสี่แล้วนะคะ มันจะมาเบิ้ลไหมตามเลขงวดสี่สี่ไงเออทอฝันก็เลยกันเลขเบิ้ลให้ด้วยนะคะตรงนี้แปดแปดนะฮะอ่ะห้าสามนะคะมีดังนี้นะคะห้าสาม สามห้ากลับกันเองด้วยนะคะดักบนดักล่างดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังเอากันเองนะห้าสาม สามห้านะ ห้าแปดมาจากการโยงห้ากับแปดเห็นไหมคะแล้วก็สามกับแปดคล้ายกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ห้าสาม ห้าแปด สองสาม สองแปดแล้วก็สามแปด สามแปดก็คือเอาสามกับแปดจากสองลูกมาใส่หากันเนาะแต่สามแปดนี่เราตามมา สองสาม งวดก็ยังไม่มานะสามแปดแปดสามนะคะแล้วก็ศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์สาม ศูนย์สองมาจากกันที่แผงตัว G เป็นเลขศูนย์ค่ะ ตัว จี ห้า ก็เป็นศูนย์ห้า จี สาม ก็เป็นศูนย์สาม ศูนย์สองมาจากการผันผันสองเป็นห้าผันห้าเป็นสองอีกทีหนึ่ง จี ห้า ก็เป็นศูนย์สอง ศูนย์ห้าได้นะคะแล้วก็หกสาม เก้าสามมาจากไหนผันตัว G ค่ะผันตัว G เป็นเลขหกหรือเลขเก้านะคะ จี สาม ก็เป็นหกสามกับเก้าสามได้แล้วก็ จี แปด นะ จี แปด นะคะมาจากไหนคะหก หก เก้า ไม่ใช่ค่ะหกกับเก้านี่คือตัวเดียวกันนะคะก็เลยเขียนเลขเดียวกันนะหกแปดกับเก้าแปดมาจากการที่ทำให้ตัว G เป็นเลขหกหรือเลขเก้าก่อนตัว G เนี่ยมันเขียนเหมือนเลขหกเลขเก้าใช่ไหมคะ นะ จี แปด ก็นี่ไงคะ G กับเลขแปดตรงลูกที่สองก็ได้หรือลูกที่สามก็ได้นะ จี สาม ก็เป็น จี แปด ได้นะตามนี้นะคะถ้าใครตามน้องมาสี่สิบงวดแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าอ่าสัญลักษณ์ต่างๆน้องหมายความว่ายังไงแล้วก็มีเลขกันค่ะมีหกเก้า เก้าหนึ่งอ่ะไม่ใช่มีเก้าหนึ่งหกหนึ่งมาจากโควิด สิบเก้า นั่นเองเพราะว่าลูกปิงปองสังเกตดู
ครับ
นะฮะเนี่ยมันก็มีตัว G เหมือนเก้าใช่ไหมคะเห็นไหมคะตัว G เหมือนเก้าเลขหนึ่งก็เหมือนเลขหนึ่งเนาะก็เป็นหกเก้าอ่าอะไรนะหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะเออนะก็ เป็นเลขกันเฉยๆนะคะแล้วก็หนึ่งแปดแล้วก็หกห้าเก้าห้ามันเพิ่งออกไปงวดที่แล้วห้าหกห้าหกหรือหกห้าห้าหก
ครับ
นะคะก็อาจจะเป็นเก้าห้าห้าเก้าอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วก็มีแปดแปดมาจากเลขกัน
ห้าหกครับ ครับ
นะคะตรงนี้ก็แต่ว่าขอเพิ่มอีกเลขหนึ่งได้มาเลขกันนะเลขกันเพราะว่าลืมไปว่า
ครับ
ให้ระวังเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดด้วยนะคะหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะเพราะว่าเลขหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ดได้ตรงนี้นะคะมาจากสองลูกตัว G กับตัวอันนี้นะทอฝันลืมเขียนนะเขียนสดตรงนี้เลยนะคะเขียนสดตรงนี้เลยอาการอีกเลขหนึ่งนะคะ นี่เขียนที่หลัง
ครับ
นะเป็นเลขที่แบบเอ๊ะเมื่อกี้ลืมเขียนนะคะเออต้องรีบเข้าคลิปอ่ะเก้าเจ็ดหกเจ็ดนะเพราะว่าอาจจะไม่ออกหก หกหนึ่งเก้าหนึ่งตรงๆอาจจะเปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้นะก็เป็นหกเจ็ดเก้าเจ็ดเขียนเป็นตัวสุดท้ายเลยนะคะอ่ะแคปใหม่นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเมษายนใช่ไหม เฮ้ย
ครับผม
ถูกแล้วยี่สิบห้าเมษายน
ครับ ใช่ครับ
อ่างงมองหน้ากันก็งงว่าวันไหน อะไร ถูกแล้วเนาะวันที่ยี่สิบห้าเมษายนใช่ไหมครับเขียนวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะอ่าก่อนหวยออกต้องหลายวันนะเป็นอาทิตย์เลยใช่ไหมคะอ่าหวยออกวันที่สองนะคะอ่าแคปไปใหม่นะคะเพราะอันนี้เพิ่งเขียนนะคะอ่าแคปไปใหม่
ครับ ครับใช่
นะอันนี้เป็นเลขกันเฉยๆนะคะแต่ว่าเลขที่โฟกัสก็คือข้างบนคราวนี้มันก็หลายเลขนะพอเรากลับไปใช้ชุดปิงปองชุดเดิมใช่ไหมคะอ่าก็หลายเลขถ้ามันเข้ามาทั้งบนทั้งล่างก็ยังคุ้มนะคะโอเคค่ะก็เลือกตามนะคะแต่ทอฝันไม่วงแล้วกันพี่เดย์จะวงไหม
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูในไลฟ์สดพรุ่งนี้ดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไลฟ์สดพรุ่งนี้พี่เดย์จะโชว์ลอตเตอรี่ทีเดียว
ใช่ครับ
นะขอดูลอตเตอรี่พี่เดย์หน่อยสิ
ครับ
นะคะ
ก็ลอตเตอรี่ของผมก็ซื้อไว้แล้วครับผม เขาซื้อไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้โชว์
พรุ่งนี้โชว์กี่ประมาณห้าโมงนะคะ
ครับพรุ่งนี้โชว์ที่เพจของเราเนี่ยแหละครับ
ไลฟ์สดนะคะประมาณห้าโมงเดี๋ยวจะโชว์ให้หมดเลยว่า
อ่า ครับผม ใช่
มันจะมีเลขที่อยู่ในนี้ด้วยไหมใช่ไหมคะหรือบางทีบางคนไม่เชื่อเราว่าทอฝันถอดความได้ก็ไปเชื่อลอตเตอรี่พี่เดย์ก็แล้วแต่นะคะ
ใช่ ครับ ครับ ซึ่งผมซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว
ใช่ปึกนี้
ซื้อก่อนล่วงหน้าก่อนหมุนปิงปองครับ
ใช่โอเคนะคะใครที่มีโชคมีลาภหรืออยากจะร่วมทำบุญกับน้องเพชรกล้าไม่ว่าจะเช่าวัตถุมงคลก็ดีไม่ว่าจะร่วมเงินบริจาคสร้างเทวาลัยก็ดีซึ่งขาดประมาณเกือบล้านบาทนะคะบอกเลยยังไม่เสร็จสักทีนะคะก็ร่วมบุญได้ตามที่หน้าจอที่ขึ้นมาแล้วนะบอกไปแล้วนะบอกท้ายคลิปอีกทีนึงเผื่อคน skip ข้ามนะคะเลขที่บัญชีนี้นะคะศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชื่อบัญชีเป็นชื่อเดียวกับเพจเลยค่ะเพชรกล้าเด็กชายนำโชคค่ะไม่ได้ชื่อนายนางนางสาวหรือบุคคลธรรมดาแต่อย่างใด